วัยรุ่นสมัยนี้เขาดูอะไรกันครับ เขาดู TikTok หรือว่า YouTube วันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่า Real Trend ในตอนนี้ กระแส TikTok มาแรงชนะ YouTube จริงหรือครับ ล่าสุดครับจากบทความของ TechCrunch นะครับ มีสถิติออกมาครับว่าวัยรุ่นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่นะครับ ดู TikTok มากกว่า YouTube อย่างเห็นได้ชัด จริงๆ ข้อมูลชุดนี้นะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2020 ครับ เดือนนั้นเนี่ยคือเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนแรกครับ ที่สถิติออกมาว่าคนดู TikTok นานกว่าดู YouTube เขาบอกว่าเด็กนะครับที่มีอายุตั้งแต่ 4-18 ขวบนะครับ เก็บสถิติออกมาแล้ว ดูวิดีโออยู่แค่ 2 แพลตฟอร์มหลักๆ เลยนะ 1 ก็คือ TikTok 2 คือดู YouTube แล้ว TikTok ที่เด็กรุ่นใหม่ดูนะครับ เขาดูกันประมาณ 82 นาทีต่อวัน แล้ว YouTube ล่ะ YouTube ดูที่ 75 นาทีต่อวันครับ นี่คือปี 2020 นะ เป็นปีที่ผมเริ่มออกมาพูดแล้วว่า TikTok กำลังจะมานะทุกคน แนะนำลูกค้าหลายคนแล้วว่าสร้างช่องเถอะ TikTok ไม่ใช่เรื่องของการเต้น แต่ข้อมูลชุดนี้ครับ เริ่มมีความเข้มข้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปี 2021 นะ เด็กและวัยรุ่นดู TikTok 91 นาทีจากเดิม 82 นะ เป็น 91 นาที ในขณะที่จากเดิมดู YouTube 75 นาทีนะครับ ปี 2021 นี่คือดู YouTube 56 นาที คือดู TikTok เพิ่มขึ้น และดู YouTube ตกลงครับ ซึ่งผลสำรวจนี้เป็นผลสำรวจจากทั่วโลกนะครับ ประมาณ 400,000 ครอบครัวมีการทำ survey ซึ่งเด็ก 2 กลุ่มก็คือ Gen Z นะครับ Gen Z กับ Gen Alpha นะครับ Gen Z ก็ตีซะว่าเป็นคนที่เกิดตั้งแต่ปี 90 นะครับ ถึงปี 2010 เอาว่าอายุประมาณ 22-32 นะครับ ถ้าต่ำกว่า 22 ลงไปเนี่ย จนถึงสักลูกผมแล้วกันเนาะ 5-6 ขวบเนี่ย ก็จะเป็น Gen Alpha ซึ่งเด็กยุคนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นลูกผมแล้วเข้าถึงผ่านทีวีเนี่ย เขาจะดู YouTube ครับ แต่ถ้าเขาเริ่มเล่นแอปพลิเคชันในมือถือใน iPad เมื่อไหร่เนี่ย TikTok จะมาครับ น่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เด็กรุ่นใหม่บอกว่าสมาธิสั้นนะ ดูอะไรก็ดูสั้นๆ ทีนี้เรามาย้อนข้อมูลดูในอดีตกันนิดหนึ่งครับว่าในปี 2019 นะ ในสถิติโลกนะครับ คนดู YouTube เฉลี่ยนะ 48 นาที 2019 นะครับ 48 นาที คนดู TikTok 38 นาที พอ 2020 จากดู YouTube 48 นาที ดู 64 นาที 2020 นี่เพิ่มขึ้นนะ TikTok จาก 38 นาทีนะครับ เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเป็น 75 นาที เพิ่มขึ้นทั้งคู่ YouTube เพิ่มขึ้นไม่ถึงเท่าตัวนะครับ TikTok เพิ่มขึ้นเท่าตัว แต่ 2021 นะครับ จากเดิมดู YouTube 64 นาทีเหลือ 56 กราฟตกลงนะฮะ และคนดู TikTok 75 นาทีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเป็น 91 นาที ซึ่งสถิตินี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ เขาลองไปเจาะรายประเทศดูปรากฏว่าในปี 2021 ค่าเฉลี่ยคือดู YouTube กันที่ 56 นาทีนะครับ ที่US อเมริกานะดู YouTube 61 UK ดู YouTube 53 นาที ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยครับ แต่ถ้าไปดู global stat คือสถิติของโลกของคนดู TikTok นะครับ ทั่วโลกเนี่ยปี 2021 คือ 91 นาที ในขณะที่ US นะครับ 99 นาที และ UK คนอังกฤษชอบดู TikTok มากกว่าอีกคือ 102 นาที แปลว่าอัตราการเติบโตของคนดู TikTok ใน US กับ UK เนี่ยเหนือกว่าค่าเฉลี่ยของโลก ซึ่งหนึ่งในสาเหตุของความโด่งดังของ TikTok นะครับ ก็เลยก่อให้เกิดเรียกว่าเทรนด์หรือว่ากระแสที่เรียกว่า short video ต้องบอกก่อนว่า TikTok เนี่ยเริ่มต้นจากคลิป 15 วิ แล้วก็เป็น 30 วิ 1 นาที แล้วก็ 3 นาที พอทำ 15 วิ 30 วิ 1 นาที 3 นาทีเริ่มดังครับกระแสเนี้ย Facebook ก็เห็นนะครับ เคยเล่าไปแล้วตอนหนึ่งว่าพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเคยเล่าเลยว่า TikTok มาแรงมาก Facebook ก็เลยต้องเปิดตัว Reel นะ IG Reel หรือว่า Facebook Reel คือเป็นคลิปประมาณ 1 นาที ในขณะที่ YouTube ก็ต้องเปิดตัว YouTube Short เป็นวิดีโอแบบสั้น คือรายการใน YouTube หรือว่า Facebook เนี่ยคลิปวิดีโอใน YouTube จะยาวกว่าใน Facebook อยู่แล้วนะครับ แต่ TikTok เนี่ยมันมาสั้นแบบสั้นมาก Facebook กับ YouTube ก็เลยไปสร้างแพลตฟอร์มรองรับ short video แล้ว TikTok ปรับตัวยังไงฮะ น่าสนใจมากนะครับ จาก TikTok ทำ 15 วิ 30 วิ 1 นาที 3 นาที ล่าสุดครับ TikTok ค่อยๆ ขยายเวลาคลิปวิดีโอจากคลิปสั้นของเขาเพิ่มไปเรื่อยๆ จนออกมาล่าสุดว่า maximum นะครับ ระยะเวลาคลิปวิดีโอใน TikTok ตอนนี้ maximum คือ 10 นาทีฮะสวนกระแสไหมคลิปใน YouTube ยาว 15 นาที ลงมาทำแบบสั้น TikTok เติบโตแบบสั้น และเริ่มขยายออกไปแบบยาว สถิติที่น่าสนใจมากนะครับ ใน Real Trend เราต้องพูดสถิติเยอะๆเนาะจะได้เห็นภาพว่าปี 2020 นะครับ TikTok บอกว่า Creator เนี่ยคลิปวิดีโอที่ได้รับกระแสที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือ 11 ถึง 17 วินาที ในขณะที่ปี 2000 ตอนแรกปี 2020 เนาะ 11 ถึง 17 ปี 2021 ฮะระยะเวลาที่ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับคนทำคลิป TikTok นะ คือ 21 ถึง 34 คือระยะเวลาเฉลี่ยที่คนดูแล้วแบบต่อเนื่องเนี่ยมันเริ่มยาวขึ้น TikTok เริ่มดึงดูดคนให้ใช้เวลาในแพลตฟอร์มต่อคลิปวิดีโอนะครับจาก 11 วิเนี่ยกลายเป็น 21 วิ เพิ่มขึ้นได้เกือบเท่าตัว ซึ่งใน Gen Z นะครับ Gen Z กับ Gen Alpha เนี่ยนอกจากจะดู TikTok กับ YouTube แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีแอปพลิเคชันอื่นที่ยอดฮิตนะครับ เช่นเขาเล่น Roblox กันนะครับ ประมาณ 56% ของเด็กเนี่ยเล่น Roblox นะครับ แล้วก็เล่น Snapchat กัน 82% โดยเฉลี่ยนะครับใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงต่อวันในการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งรวมถึงแอปพลิเคชันที่ใช้ในการศึกษา อย่าลืมนะว่า 2 ปีที่ผ่านมา มันมีช่วงของโควิด ดังนั้นเด็กเลยต้องเรียนออนไลน์ เด็กก็เลยต้องเสพเรียกว่าคอนเทนต์บนโลกออนไลน์มากขึ้น แล้วก็เป็นข้ออ้างส่วนหนึ่งแล้วกันนะทำให้เด็กสามารถใช้เวลาว่างระหว่างรอคุณครูเนี่ยไปดู TikTok ไปเล่น YouTube ไปเล่น Snapchat ไปเล่น Roblox ได้ แต่ถ้ามีใครบอกว่ามันไม่แฟร์เปล่าไปเทียบ YouTube กับ TikTok เอาอย่างนี้ เราให้เห็นภาพก่อนว่า TikTok เนี่ยมันเป็น short video แต่มันกำลังจะทำ long video คือ longer นะครับ ค่อยๆ ยาวขึ้น แต่ในขณะที่คู่แข่งของ YouTube เนี่ยไม่ได้เจอแค่ TikTok นะครับ YouTube ยังแข่งกับวิดีโอสตรีมมิ่งอื่นๆ ซึ่งแล้วถ้า YouTube เทียบกับสตรีมมิ่งอื่นๆ เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าเด็กดู YouTube นะครับประมาณ 56 นาทีต่อวัน ซึ่งชนะ Disney นะครับ Disney ได้ 47 นาที Netflix ได้ 45 นาที แล้วก็คู่แข่งในประเทศอื่นๆนะ Amazon Prime ได้ 40 นาที Hulu นะครับ Hulu ได้ 38 นาที แล้วก็ Twitch ได้ 20 นาที แปลว่าในขอบเขตของวิดีโอสตรีมมิ่ง YouTube ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ แต่ถ้าเทียบในลักษณะของโซเชียลมีเดียว่าระหว่าง YouTube กับ TikTok TikTok แซงขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งสถิตินี้กำลังบ่งบอกอะไรเราครับ 1. เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ที่อนาคต TikTok จะเริ่มชนะ YouTube และมาแข่งกับแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งอื่นๆ คือคนสถิติ Netflix เริ่มตกแล้วนะ คือคนเริ่มดู Netflix น้อยลงแล้วนะครับ User ตกลง คนจะดู Netflix น้อยลงDisney Plus น้อยลง YouTube น้อยลง แล้วหันมาที่ TikTok หรือไม่ คำถามที่คุณต้องตอบคือถ้าคุณคิดว่าใช่เหมือนที่ผมคิด คุณควรจะต้องเริ่มสร้างคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ดีๆนะ อย่าลืมนะว่า YouTube เนี่ยเป็นห้องเรียนออนไลน์ของคนทั่วโลก เราเรียกว่า how to นะครับ how to ซ่อมพัดลม how to รีดผ้า บางอย่างมันดูง่ายๆนะครับ how to ปลูกผัก ซึ่ง TikTok มีเทรนด์นี้เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งนานแล้วนะครับ เรียกว่า TikTok Uni Uni ย่อมาจากอะไร Uni ย่อมาจาก University ดังนั้นใน TikTok ตอนนี้ใน TikTok ที่ผมเห็นกับ TikTok ที่เพื่อนๆเห็น เราจะเห็นคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน ผมเคยทำ Podcast ตอนหนึ่งเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าอัลกอริทึมของ TikTok มันทำงานอย่างไร ดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นใน TikTok แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเราเห็นมันบ่อยจังเลย สิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้น เมื่อสักกี่ปีเนี่ย7 ปีก่อนตอนที่คุณเล่น Facebook แล้วคุณก็เห็นว่าเฮ้ยทำไม Facebook มันรู้ใจ TikTok มันทำสิ่งนั้น และ TikTok ไม่ได้ based on content ที่เกี่ยวข้องกับเพื่อน Friend and Family นะครับ Facebook based on content จาก Social Network ก็คือ Friends and Family แล้วค่อยมี Page แล้วค่อยมี Ad TikTok เข้ามาจากคอนเทนต์ที่เป็น Content Creator เลยนะครับ สรุปนะครับว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้นะครับจากช่อง Real Smart Academy ฟังมิ้นเนี่ยนะครับมาเล่าให้คุณฟังเนี่ยผมกำลังพยากรณ์เลยว่า TikTok กำลังจะเป็นกระแสไม่ได้ชนะแค่ Facebook นะครับ Facebook นี่ค่ายหนึ่ง อาจจะชนะ YouTube อีกค่ายหนึ่ง และให้เสริมอีกนะครับ อาจจะชนะ Shopee Lazada Marketplace เพราะตอนนี้ TikTok มีครบแล้วนะครับ มีเครือข่ายมีคนเข้ามาเล่นมาก มีคลิปวิดีโอ Content Creator มาก Content Creator ได้รายได้จากการทำคอนเทนต์ใน TikTok และ TikTok มีโมดูลที่เรียกว่า TikTok Shop หมายความว่าคุณสามารถขายของได้โดยไม่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง คือเอาไลฟ์มาผสมกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ สร้างให้เกิด community ของ TikTok Shop ซึ่งกระแสนี้มาแรงมาก ย้ำเลยนะครับว่ามาแรงมาก อย่าหมิ่นเหม่อย่าประมาทว่า TikTok เป็นเรื่องเฮ้ยมันเป็น Gen คุณมิ้นบอกเอง Gen Alpha หรือเปล่า Gen Z หรือเปล่า ใช่ครับ แต่ผมเคยบอกในสถิติตอนหนึ่งแล้วว่าคนเนี่ยตอนนี้นะครับ 80% ของคนเล่น TikTok คือคนกลุ่มเดียวกันกับคนที่เล่น Facebook ดังนั้นถ้าคุณทำธุรกิจอยู่ คุณมี Facebook คุณเล่นลงโฆษณาใน Google หรือศึกษา YouTube อย่าลืมศึกษา TikTok ด้วยนะครับ อันนี้คือพูดด้วยความรักและความหวังดีจากช่อง Real Smart Academy จริงๆ และถ้าข้อมูลแบบนี้นะครับเป็นประโยชน์กับทุกคน ผมมาสรุปให้ในรายการ Real Trend ทุกวันจันทร์ ระหว่างวันนี้ถ้าคุณอยากจะเห็นว่ามีเทรนด์อะไรเกิดขึ้นบ้างบนโลกออนไลน์ เข้าไปที่เว็บไซต์ trend.realsmart.co.th คุณจะเห็นครับว่าช่วงนี้คนกำลังค้นหาคำว่าอะไร ช่วงนี้คลิปไหนคนดูเยอะ ช่วงนี้กระแสไหนกำลังดัง คุณจะได้ดึงเรื่องราวเหล่านั้นมาทำคอนเทนต์ให้มันปังๆได้ วันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก Real Smart Academy ก่อนจะขอตัวจากไป ขอกำลังใจจากทุกคนให้กด subscribe และกดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีรายการดีๆจาก Real Smart Academy ในทุกๆวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ด้วยนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ